สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวหน้าลาวกับลูกชายมาสอดพี่เด้อวัดพระศรีเจริญมื้อนี้วัดพระศรีเจริญอำเภอหัวตะพานจัดงานบุญเดือนสามพี่น้องสามวันสามคืนคืนนี้เป็นคืนแรกพี่น้องแนวงานเพิ่นกะนามวิหกนกพงศกรผู้เด้พี่น้องสาวหน้าลาวกะมาทุกปีนั่นละแต่ว่ามื้อนี้สาวหน้าลาวได้มีโอกาสมาเป็นมื้อแรกว่าสิบ่ได้มาละพี่น้องมันหันเออว่างเพราะจังว่างก็เลยได้มามาจักข้าวหนึ่งกับลูกชายตามสไตล์งานวัดพี่น้องพูนะ เทิงสไลเดอร์เทิงเอ่อชิงช้าม้าหมุน อืมหลายแนว สาวนาเล่าก็ขึ้นหอดหลาน อาหารการกินแม่ค้านี่บ่ต้องห่วงหลายเออทั้งหูลูกหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยคันผู้ใดมีลูกน้อยๆเล็กๆตามก้นตามดากนี่สาวนาเล่าบอกเลย <laughs> เบิดเงิน <laughs> อันตั้งงบไปสามร้อยบ่อยู่ตั้งแต่ลูกได้สาวลาเล่ากับบ่อยู่พี่น้อง อันมูนี่กะผู้สาวผู้บ่าวตัว มายิงปืนเนี่ยผู้สาวผู้บ่าวน่ะยิงปืนแลกตุ๊กตาพี่น้องอาสาวนาเล่าไทยหมอนี่มันมานั่งยิงกันตัวใดมันก็ตกลงเบิดแม่พี่น้องเออสาวนาเล่าเราสาวอ่อนผู้น่ะยิงตัวใดก็ปอกแหลกปอกแหลก เพิ่นนี่คือสิบ่หลุบนะ ประเภทปลาลูกโป่งกะหลายพี่น้องอันนี้คือคือแบบว่า ทั้งนี้นี่ ทั้งนี้นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งอีกอีกฝั่งทั้งเหนือนี่โอ้สุดยอดเลย อืมชูชีหลากหลายนา เบ้าง่ายๆปีนี้แม่ค้านี่เป็นอยากหลายหลายกว่าสุหลายกว่าสุปีอะปีไก่กับบ่หลายปานปีนี้หลายคนก็หลายคนกำลังสิสิลั่งไหลพี่น้องจักหน่อยก็ไหลไปคือน้ำนี่ได้เบียดกันย่างบัดตานี่ สาวนาลาวกะ มาก็สิบ่ได้อยู่ดนดอกพี่น้องสาวนาลาวสิอยู่จักข้าวสักการะพระศรีเจริญแล้วสาวนาลาวก็สิ อ่ะฟังลำจักหน่อยก็จังสิได้เมื่อน่ะนะพี่น้องเดี๋ยวขึ้นมาสักการะพระศรีเจริญพี่น้อง สาวนาลาวกับลูกชายก็ไปบูชาดอกไม้มา มาสักการะ อันย่างเข้าไปสาวนาลาวขนลุกพี่น้อง ขนลุกเด้สาวนาลาวศรัทธาศรัทธาแห้งนะพี่น้องพระศรีเจริญสาวนาลาวมาสุปีสุปี มากับลูกชายนี่แหละ อ่ามื้อนี้ เอ่อน้ำวีหกเนาะเสียงวีหกนกพงศกรเนาะ มือมืออื่นนี่จะมันใจเกินร้อย ใจเกินร้อยเอ่อมือสุดท้ายมันหยังเนาะสาวหลายคุณบ่พอ อันเพิ่นเฮ็ดดีดีเด้อพี่น้อง
สักการะแล้วก็สิมาฟังหมอลำจักคราวก่อนสิกลับบ้านพี่น้อง ฟังลำตอนนี้เขากำลังสิโชว์ศิลปินพี่น้อง